อ่ะ กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมกันอีกเช่นเคย SaiYa Gamer นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นการอัปเดตนะครับอีเวนต์ใหม่นะครับของรายเกมเศรษฐีนะครับ ประจำวันที่ 22 นะครับ กรกฎาคมนะครับ 22 กรกฎาคมนะ 2565 นะครับเป็นการอัปเดตอีเวนต์ตัวละครใหม่นะครับ เป็นตัวละครใหม่ที่เข้ามานะ EvoSiewly นะครับ EvoSiewly S บวกนะแล้วก็มีพวกตัวละครเรหลังนะครับ อย่างสวินมิเมียนนะครับ อีโวไอรินนะ อีโวยุนรังนะครับที่เข้ามาให้หาเรหลังกันด้วยนะครับ แล้วก็มาดูของตัวละครใหม่กันก่อนนะครับ อีโวเซลลี่นะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันไม่มีตำนานเหรอ ไม่มีตำนานนะครับ มีแค่อีโวนะอ๋อ ก็ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะครับ สอบความสามารถเดี๋ยวนะเสี่ยวลี่นี่มันย้อมแมวหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะ ชื่อแบบ <laughs> โอ้โห คุ้นๆนะเหมือนตัวนานนมที่เคยได้ยินนะครับแต่โอเคนะครับ สำหรับความสามารถของ EvoSiewly นะครับ skill ที่1นะครับ เมื่อฉันตกแลนด์มาร์คของตัวเองนะครับหรือก่อสร้างโอกาส 75% นะครับ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่หมอกนะครับ ในพื้นที่ดังกล่าวนะ และเมื่อตก แลนด์มาร์คของฉันโอกาส 70% นะครับ ใช้เอฟเฟกต์เลือดไหลกับฝั่งตรงข้าม ภายในแถว2 turn ก็คือยุนรังนะครับ ยุนรังผสมกับหมอกของยุนรังนะมันจะผสมกับ เอฟเฟกต์ของ จี้ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับไอ้ลูกแก้วมังกรนะสักอย่างนะผมจำชื่อไม่ได้นะ ที่มันมีความสามารถในการทำให้เลือดไหลนะ ก็ skill ที่1เนี่ย ตัวละครไหนที่มีโล่หนาๆเข้าไปนะครับ ที่มีโล่หนาๆพวก2ขั้น3ขั้นหมวกไทเทเนียมอะไรต่างๆเนี่ย โดน skill นี้เข้าไปนะครับ โล่หมดแน่นอนนะผมว่านะโล่หมดแน่นอนนะโหดมากเลยนะครับเนี่ยเอามาสลายโล่ได้อย่างดีเลยนะ ต่อไป skill ที่2เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโอกาส 75% นะครับเพิ่มค่าผ่านทางที่ถูกคูณ ในพื้นที่ที่เลือกและสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติ หลังจากนั้นสุ่มเรียกฝั่งตรงข้ามภายในแถวดังกล่าว เมื่อ ฝั่งตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส 70% กักขังฟองสบู่ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส 65% ชาร์จโล่สูงสุด2ขั้น ก็คือ skill ที่2เนี่ย 75% เพิ่มค่าผ่านทางที่ถูกคูณและเรียกฝั่งตรงข้ามภายในแถว หลังจากนั้นกักขังฟองสบู่ก็คือถ้าเรียกฝั่งตรงข้ามภายในแถวเนี่ยผมคุ้นๆนะครับ เหมือนจะเป็น มันจะเป็น skill อันนี้ของเอลโรนี่นะครับเรียกของเอลโรนี่นะเรียกมาปุ๊บคูณปั๊บนะครับ แต่อย่างนั้นไม่พอครับผมโหดกว่านะครับ <laughs> ก็คือเรียกมาปุ๊บเนี่ยขังฟองสบู่ไปอีกทีนึงนะครับ เรียกมาปุ๊บเนี่ยขังฟองสบู่ไปอีกทีนึงนะ โอ้โหถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับเรียกปุ๊บขังฟองสบู่ซ้ำไปอีกทีนึงเนี่ย ฝั่งตรงข้ามเนี่ย โดนดิสนะโดนสลายโล่ไปกับ skill ที่หนึ่งเลยนะเรียกมาปุ๊บเนี่ยโดน skill ที่สองเข้าไปอีกนะครับ กักขังฟองนะครับ ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะตัวนี้เป็นสายล้มละลายที่ถือว่าดีมากเลยนะครับผมว่านะมือใหม่ที่ต้องการที่กำลังหาตัวที่ล้มละลายแบบโหดๆนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่แนะนำนะครับแนะนำนะ เมื่อตกต่อไปนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉัน 65% ชาร์จโล่นะครับมันบุกฝั่งตรงข้ามโหดไม่พอนะครับมันยังมีโล่ให้กับตัวเองด้วยนะ เอาเรื่องอยู่นะครับไอตัวนี้นะ เอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ย คือล้มละลายแบบโหดจ๋าเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูพวก buff นะครับอัปเกรดสูงสุดนะนี่นะครับ buff skill นะครับเมื่ออัปเกรดนะถึงเลเวล30นั่นแหละก็คือสามารถทอยหน้าหลังได้นะครับ 70% นะครับเมื่อทอยเต๋าเนี่ยเลือกหน้าหลังได้นะครับและเมื่อฝั่งตรงข้าม ตก landmark ของฉัน 60% ใช้เอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับ ก็คือ buff เนี่ยผมว่า combo กันได้ดีกับพวก skill 2มากเลยนะครับก็คือ โหดนะครับไอ้พวกตัวละครต่างๆที่แบบมีตัดไฟมี ยกเว้นค่าผ่านทางอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดโดนผลกระทบเข้าไปเนี่ย หายเลยนะครับโยนลงมากักขังฟองนะครับเรียกมากักขังฟองปุ๊บโดนผลกระทบเข้าไปนะครับ ล้มละลายแน่นอนนะผมบอกว่านะใครที่ <laughs> แบบกันได้ไม่ดีนะ เพราะว่า skill ที่หนึ่งนะก็สลายโล่แบบรุนแรงนะผมว่าสลายโล่ได้โหดมากเลยนะ โอเคนะครับผมใครที่เป็นสายล้มละลายนะครับแล้วก็สำหรับใครที่มือใหม่นะครับต้องการสายล้มละลายแบบโหดๆนะครับตัวนี้แนะนำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวของ น้องกันนิดนึงนะครับว่าจะอยู่ประมาณไหนนะ นี่นะครับเสี่ยวลี่นะ การ์ดก็โอเคพอสมควรนะครับโอเคพอสมควรนะ เดี๋ยวมาดูวิธีการตามหา Seiwly กันนิดนึงนะครับอีโวเสี่ยวลี่นะ ก็คือนะครับการตามหา อีโวเสี่ยวลี่เนี่ยต้องสะสมนะครับ ชุดของ อีโวเสี่ยวลี่เนี่ย S นะครับให้ครบทั้งหมด5ใบนะครับ ให้ครบทั้งหมด5ใบนะซึ่ง ไอชุด S แต่ละใบเนี่ย เราจะต้องตามหานะครับรองเท้า A นะครับ3ใบนะครับ รองเท้าหมวกนะครับ3ใบนะครับแล้วก็กีตาร์นะครับ3ใบครับ ต่อชิ้นส่วน S 1ใบนะครับก็คือจะต้องหารองเท้านะครับแล้วก็ หารองเท้าหมวกแล้วก็กีตาร์เนี่ย อย่างละ15ใบนะผมพูดไม่ผิดใช่ไหมมันอย่างละอ๋อกีตาร์หา2นะครับกีตาร์หา2นะก็คือหารองเท้ากับหมวกเนี่ยอย่างละ15นะครับแล้วก็หากีตาร์เนี่ย10ใบนะครับอ๋อโอเคนะครับผม เพื่อปิด EvoSiewly ในกิจกรรมนี้นะครับ อันนี้ก็กิจกรรมเล่นนะครับที่เข้ามานะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเล่นอันนี้ก็กิจกรรมเล่นตามปกตินะครับ กิจกรรม EvoSiewly เนี่ยมันอยู่ถึงวันที่26นะครับ26นะครับ 13.30 น.นะแล้วก็ไอการตามหา EvoSiewly เนี่ยนี่นะครับต้องมาสุ่มตรงนี้นะครับสุ่มแจ็คพอตตรงนี้นะ ไม่10เพชรก็50เพชรนะครับเป็นเมกาแจ็คพอตนะ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูร้านค้ากันนิดนึงนะครับผมร้านค้ากันนิดนึงนะ แพ็คก็ขายแพ็คตามปกตินะ เดี๋ยวนะแพ็คมันก็แพ็กเกจเริ่มต้นอีเวนต์ อ๋อก็คือ ไม่มีอะไรนะ พิเศษอะไรพิเศษบ้างไม่มีอะไรพิเศษนะครับก็ขายตามปกตินะ โอเคนะครับผม น้อง EvoSiewly นะครับก็ประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นสายล้มละลายที่โหดมากๆเลยนะครับอีกตัวหนึ่งนะผมว่าโคตรโหดเลยนะ ใครที่แบบ train สายล้มละลายแบบจ๋าๆนะครับเนี่ยใส่ป้องกันใส่หุ่นไล่กาไปเนี่ยโอ้โหเอาเรื่องนะผมว่านะ นะยิ่งมือเสกเป็นหุ่นได้เนี่ยเอาเรื่องเลยนะ แล้วก็นะใส่พวกป้องกันไปในตัวด้วยนะ ไอหมัดนี้มันมี buff อยู่นะก็คือเดี๋ยวพออัพเต็ม30เนี่ยก็คือใช้ buff ไปก่อนนะพอ buff หมดก็ค่อยเอาหมัดมาใส่นะ โอเคนะครับผมแล้วก็เนี่ยใส่โดนไปด้วยนะกันฝั่งตรงข้าม victory กันฝั่งตรงข้าม โยก land โยกเมืองบ่อยนะไอพวกสายกระโดดทั้งหลายนะใส่ในประเทศไปด้วยนะครับจบแน่นอนนะ โอเคนะครับผม EvoSiewly ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับผมถามว่าหาไหมเนี่ยผมก็ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ประมาณ 11,000 นะครับแต่อาจจะหาได้ถึง 12,000 13,000นั่นแหละ ผมก็ต้องขอคิดดูก่อนนิดนึงนะครับแต่จริงๆแล้วผมก็มีตัวละครที่ สายล้มละลายอยู่เยอะเลยนะแต่ผมก็ตัวนี้ก็ผมก็ถือว่าโหดนะโหดมากเลยนะ แต่ก็เดี๋ยวผมก็อาจจะลังเลอยู่นิดนึงนะครับว่าจะหาดีไหมนะครับ โอเคนะครับผมเพื่อนๆท่านใดที่หาก็ขอให้โชคดีทุกๆคนนะครับปิดกัน น้อยๆนะครับ ตาม สมปรารถนากันทุกท่านเลยนะครับปิดน้อยนะครับได้ตัวละครดีๆไปใช้เนาะโอเคนะครับผมก่อนจะจากกันนะครับผมรบกวนนิดนึงนะครับขอคนละ1ติดตามนะครับ1ไลค์1ติดตามนะครับ1ความคิดเห็นนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ1ติดตามของท่านเนี่ยไม่เสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับแต่เป็นกำลังใจที่ดีๆนะครับให้ผมได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปนะครับโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสู้ๆนะครับทุกท่านขอให้โชคดีครับผมสวัสดีครับ